สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ สาวๆจาก The Letter Post Service จะเจอกันเช่นเดิมนะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ วันนี้ก็จะเจอสาวสวยนะคะอ่าน้องใหม่นะคะ สาวสวยน้องใหม่จาก The Letter ของเรานะคะสำหรับใครนะคะที่ชมไลฟ์อยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดหัวใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ทักทายกันได้นะคะ วันนี้นะคะ วันอังคารนะคะ เช้าๆแบบนี้มีอะไรพิเศษมาฝากเนาะนะคะ วันนี้
ใช่
อย่างที่เราบอกเลยนะคะ น้องปิ่นนะคะ น้องปิ่นชอบกินชาไข่มุกไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่าชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะเนยเองก็เช่นกันนะคะสำหรับแบบโอ้โหเมนูชาไข่มุกโกโก้เนาะชาเขียวนะคะโอ้
ใช่
top form กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้อย่างที่เราขึ้นหัวข้อเลยค่ะ เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะสำหรับหน้าร้าน The Letter Post Service นะคะกำลังจะมีบริการอ่า กำลังจะมีบริการใหม่เข้ามานะคะกับตู้เต่าบินนะคะร่วมกับ The Letter Post Service ค่ะเดี๋ยวหน้าร้าน The Letter Post Service นะคะจะมีตู้เต่าบินตั้งด้วยให้บริการคุณลูกค้าด้วยนะคะอ่าให้บริการคุณลูกค้าด้วยนะคะจะสามารถไปเอ๊ะกดเครื่องดื่มนะคะ ซื้อเครื่องดื่มนะคะได้ที่หน้าร้าน The Letter Post Service ของเรานะคะกับตู้เต่าบินนะคะเดี๋ยวตอนนี้ใครเข้ามาแล้วทักทายพวกเราได้นะคะสาวๆจาก The Letter Post Service นะคะวันนี้ก็มามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเช่นเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเกริ่นก่อนว่าตู้เต่าบินคืออะไรค่ะน้องปิ่นเพราะว่าบางทีนะคะบางท่านนะคะลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นรุ่นเราเนาะนะคะเป็นรุ่นเรานี่ก็จะรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับตู้เต่าบินนะคะอ่า
ค่ะ
คือธุรกิจนะคะธุรกิจตู้ชงเครื่องดื่มอัตโนมัติชื่อดังนั่นเองค่ะหรือถ้าจะเรียกเต่าบินก็เป็นขนาดเป็นคาเฟ่อ่าอาจจะเรียกเป็นคาเฟ่ได้นะคะขนาดหนึ่งคูณหนึ่งเมตรนั่นเองนะคะก็คืออัดแน่นไปด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมนู เยอะไหมคะ ตู้เดียวนะคะ น้องน้องตู้เต่าบินนะคะ อัดแน่นไปด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมนูค่ะ มีตั้งแต่โอ้โห น้ำมะนาวโซดา ชากาแฟ โปรตีนเชค และสารพัดเมนูร้อนเย็นปั่น โอ้โห มีปั่นด้วย มีร้อนด้วย
ใช่
มีเย็นด้วยนะคะ คือแบบครบเลยนะคะ หรือได้ฉายาว่าคาเฟ่มินิเลย อ่า คาเฟ่ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวให้พี่กราฟิกขึ้นรูปให้ดูเลยค่ะ ว่าเป็นประมาณไหนนะคะสำหรับตู้เต่าบินนะคะของเรา อ่า นี่ค่ะนะคะ น้องตู้สีขาวนะคะ อ่า ขนาดเล็กนะคะ กระทัดรัดนะคะ จะมีให้บริการอยู่ที่หน้าร้าน The Letter Post Service แล้วนะคะ อ่า สิ่งที่น่าสนใจค่ะ ของตู้เต่าบิน คือเต่าบินไม่ได้บอกตัวเองว่าทำธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แต่กำลังทำธุรกิจเป็นเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งเมื่อรู้ว่าตู้เต่าบินนะคะ พัฒนาเทคโนโลยีด้วยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ภูมิใจมากๆเลยนะคะ ก็อดภูมิใจไม่ได้ค่ะ บริษัทของเต่าบินนั้นมีบริษัทแม่เดียวกับบุญเติมนะคะ ตู้เติมเงินออนไลน์อัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งอยู่ในเครือของ Force Corporation นะคะ ผู้ให้บริการเทคโนโลยีค่ะ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้คือเป็นตู้ขนาดเล็กแต่มีเมนูมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมนู นะคะ เป็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งแบบโอ้โห อันนี้ถือว่าเปิดตัวมาแล้วนะคะ มีคนสนใจนะคะ แล้วก็อ่าอย่างเช่นวัยรุ่นอย่างเราเนาะนะคะ เด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ จะชอบดื่มเครื่องดื่มนะคะ ก็จะไปที่ตู้เลยนะคะ ได้ลองหลากหลายเมนู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมนูค่ะ อ่า วันละเมนูไปเลยนะคะ วันละเมนูไปเลย หวานน้อยหวานมากก็สามารถสั่งได้อีกด้วยนะคะ จะร้อน จะเย็น จะปั่นนะคะ โอ้โห ถือว่าเป็นตู้ที่ครบเลยนะคะ ร้อยเมนูที่ทำแล้วก็เสิร์ฟด้วยความอร่อยด้วยนะคะ ประหนึ่งว่ามีคนทำให้อยู่ในตู้เลยนะคะ เราจะเห็นคลิปว่าเออมีมีคลิปล้อเลียนว่ามีคนอยู่ในตู้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ตู้เต่าบินก็เป็นเทคโนโลยีนะคะ อ่า ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผลิตโดยคนไทยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันนิดนึงนะคะสำหรับพี่ๆสาขานะคะของ The Letter เนาะที่จะตั้งตู้เต่าบินได้นะคะ จะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ จะมีเงื่อนไขในส่วนของต้องมีขนาดพื้นที่ สองคูณสอง เมตรเท่านั้นอ่า สองคูณสอง เมตรก็ไม่ไม่กว้างนะคะ ถือว่าไม่ได้กินพื้นที่ร้านเลยนะคะอ่าแล้วก็ต้องมีพื้นที่ค่ะ จะต้องมีปลั๊กไฟนะคะ ปลั๊กไฟเป็นสามขาค่ะ สิบหก เอ สองร้อยยี่สิบ วี นะคะ และควรมีสายดินนั่นเองเพื่อความปลอดภัยนะคะอ่าสามค่ะ พื้นที่วางตู้ควรอยู่ในพื้นที่ร่มนะคะ แล้วก็ไม่โดนแดดโดนฝนนะคะสี่นะคะ บริษัทไม่อนุญาตให้นำป้ายหรือป้ายอื่นๆนะคะ ไปติดบนตู้เต่าบินนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ทางบริษัทนะคะ จะเป็นผู้เดินทางเข้าไป เติมวัตถุดิบนะคะ สินค้าซ่อมแซมนะคะ ให้บริการที่หน้าร้าน The Letter Post Service นะคะสำหรับพี่ๆสาขาเนี่ยเพียงแค่มีพื้นที่อ่ามีพื้นที่ก็เพิ่มรายได้นะคะ ตู้เต่าบินไม่ได้ตั้งฟรีๆนะคะ มีรายได้ให้กับพี่ๆสาขาด้วยนะคะ และเราจะนำตู้เต่าบินนะคะ ไปให้บริการที่หน้าร้าน The Letter Post Service ที่เป็นร้านส่งพัสดุนะคะ มีขนส่งอะไรบ้างคะน้องปิ่น
ค่ะ ก็จะ
อ่า ดี เอชแอล
มี Orange Express นินจาแวนนะคะ แล้วก็ขนส่งไปรษณีย์นะคะ
อ่า ดี เอช แอล แล้วก็ Mixen แล้วก็ อาร์ ที ที
ใช่ค่ะ
นะคะ เรามีขนส่งให้บริการนะคะ และเรายังจะมีโอ้โหเครื่องดื่มนะคะ
ใช่ ค่ะ
คาเฟ่หนึ่งคูณหนึ่งเมตรนะคะ มาตั้งที่หน้าร้านให้บริการคุณลูกค้าสำหรับใครที่แบบติดตามได้เลยนะคะเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะสำหรับสาขาที่ตั้งเครื่องดื่มตู้เต่าบินนะคะ
ใช่ ใช่
อะตอนนี้พี่ๆสาขาอยู่ในขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะสำหรับพี่ๆสาขาท่านใดยังไม่ลงทะเบียนนะคะ เข้าไปที่ ไลน์ แอดมินนะคะ และลงทะเบียนได้เลย เดี๋ยวทางตู้เต่าบินของเรานะคะ จะโทรติดต่อแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห เมนูที่อยากกินที่ชอบเลยคือเมนูอะไรคะน้องปิ่น
ก็จะเป็นโกโก้ค่ะโก
อ่าโกโก้ที่สั่งประจำเลยเนาะนะคะเราจะชอบแบบโกโก้อ่าชาเขียวอ่าวันไหนแบบรู้สึกแบบวินวินก็มะนาวนะคะ
ใช่ค่ะ ชาเขียว ใช่
มะนาวโซดา
ค่ะ
โอ้โห ในตู้คิดว่าจะไม่จะไม่มีเมนูมะนาวโซดาก็ยังมีนะคะ เออมีความร้อน มีความเย็น มีความปั่นนะคะ ถือแบบว่า โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะคะ ตู้เดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
เดินไปที่เดียวอยากกินเมนูอะไร อยากสั่งกี่แก้วไม่จำกัดเลยค่ะ กดได้เลยค่ะอ่ะนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราขอฝากกิจกรรมนะคะกับเพราะว่าวันนี้วันที่ สิบแปด แล้วนะคะ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมแจกหนักจัดใหญ่นะคะ รางวัลมากมายของเรานะคะ เดี๋ยวเราให้พี่กราฟิกขึ้นภาพให้นะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมส่งพัสดุที่หน้าร้าน The Letter Post Service ค่ะ ส่งพัสดุขนส่งใดก็ได้ค่ะที่หน้าร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะ อาร์ ที ที นะคะ อย่างที่เราบอกไปเนาะ ดี เอช แอล ไปรษณีย์ไทยนะคะ แล้วก็ Orange Express นะคะ Ninja Van ส่งได้ทั้งห้าขนส่งเลยค่ะ ส่งเสร็จแล้วเราจะได้รับใบเสร็จ ใบเสร็จอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ มาลงทะเบียนก่อนค่ะ รางวัลมีแท็บเล็ต โอ้โห แท็บเล็ตอยากได้ไหมคะน้องปิ่น
อยากได้ค่ะ <chuckles>
อยากได้นะคะ มีแท็บเล็ตนะคะ สมาร์ทวอทช์นะคะ แล้วก็แบตสำรองนะคะ โอ้โห อันนี้คือแบบอยากได้มากๆ แบตสำรองก็อยากได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อยากได้ทุกอย่างเลยนะคะ
<chuckles>
สำหรับใครที่แบบยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ มาส่งพัสดุที่หน้าร้าน The Letter Post Service ค่ะ ส่งเสร็จแล้วนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ อยู่ที่ด้านล่างใบเสร็จ แล้วเข้าไปลงทะเบียนได้เลย กรอกอะไรบ้างนะคะ กรอกเลขบิลใบเสร็จนะคะ เลขพัสดุนะคะ แล้วก็กรอกชื่อสาขาที่เราไปส่ง จะขึ้นหัวใบเสร็จเลยค่ะ เป็น ที แอล นะคะ กรอกเบอร์โทรศัพท์ กรอกชื่อของตนเอง เพราะถ้าเกิดได้รับรางวัลใหญ่ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะโทรหาในไลฟ์สดเลยนะคะ โอ้โห ว่า congratulations นะคะ คุณพี่ได้รับแท็บเล็ต อ่า ปรากฏว่าโทรหาแล้วติดสายตัวเองนะคะ ตอนนั้นก็คือจะวิ่งเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ พนักงานไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะคะ ดังนั้นจะเป็น
ใช่
เฉพาะคุณลูกค้าเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าที่ส่งพัสดุหน้าร้าน The Letter เนี่ยลงทะเบียนได้เลยนะคะ เพราะว่าของรางวัลเราแจกมากมายนะคะ ลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด เราจะแจก ดังนั้นใครยังไม่ลงทะเบียนรีบๆเลยนะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด แล้วนะคะ เหลืออีกกี่วันคะ สิบสอง วันนะคะ สิบสอง วันเท่านั้น ยิ่งส่งเยอะ ยิ่งมีสิทธิ์เยอะค่ะ โอ้โห กิจกรรมนี้ดีมากๆเลยนะคะ ใครบางท่านนะคะ ช่วงที่เราแจกทองเนาะที่ผ่านมา ลูกค้านะคะ ส่งแค่ชิ้นเดียวก็ได้รับทองนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครส่งเยอะ ยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะคะ ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเยอะนะคะ ลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ขอฝากอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรม Like and Share นะคะ สำหรับพี่ๆสาขาค่ะ ถ่ายวิดีโอนะคะ รีวิวขนส่ง Orange Express อ่า อาทิเช่น Orange Express ดียังไงนะคะ ราคาถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่ง ส่งง่ายสบายกระเป๋านะคะ
ใช่
แล้วก็ไม่บุบ ไม่เสีย ไม่หาย ไม่พังนะคะ เราก็ถ่ายแค่ ยี่สิบ วิขึ้นไปค่ะนะคะ ก็จะได้รับเครดิตไปเลย หนึ่งร้อย บาท อ่า อาทิเช่นนะคะ จับมือถือขึ้นมาเลยค่ะ ถ่ายคลิป Orange Express ส่งถูกมากค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้น โอ้โห แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ โพสต์ลง TikTok หรือ Facebook นะคะ แล้วติด Hashtag The Letter Post Service Hashtag Orange Express นะคะ แล้วก็ Hashtag The Letter แค่นั้นเลยนะคะ แค่นั้นเลย แล้วก็โพสต์ลงได้เลย แล้วก็ส่งลิงก์นะคะ เข้ามาทาง ไลน์ แอดมินก็ได้นะคะ แอดมินจะได้ไปดูไปแชร์ให้พี่ๆสาขาด้วย เป็นการโปรโมทอีกช่องทางหนึ่งนะคะหรือจะลง
ใช่ค่ะ
TikTok ก็ได้ค่ะ เพราะว่า TikTok เนี่ยคนเล่นเยอะใช่ไหมคะอ่า
ใช่
อย่างน้องปิ่นเล่น TikTok มาหนึ่งกี่รอบ
ค่ะ
อ่าช่วงพักเบรกนะ
หลายรอบมาก <chuckles>
ช่วงพักเบรกก็เล่นหลายรอบนะคะ
ใช่
โพสต์ TikTok ได้เลยค่ะ TikTok แล้วก็แชร์ลิงก์ให้แอดมินได้เลย เดี๋ยวแอดมินไปแชร์นะคะ ก็ได้รับไปเลยค่ะ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่านะคะ โอ้โห คลิปนั้นโดนใจกรรมการรับไปอีก ห้าร้อย บาท รวมเป็น หกร้อย บาท โอ้โห กิจกรรมนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใครยังไม่ลงทะเบียนรีบๆเลยนะคะ ใครยังไม่แบบ เอ้ย ยังไม่โพสต์นะคะ รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบว่า ใครจะได้รางวัลท็อป ห้าร้อย บาทนะคะ ใน ในวันที่ สามสิบ ตุลานะคะ วันที่หมดกิจกรรมของเรานะคะ ดังนั้นฝากกิจกรรมจาก The Letter Post Service ด้วยนะคะ และช็อปบานที่เราประกาศไปวันอาทิตย์นะคะ จะมีการเดินทางไปแจกให้พี่ๆสาขานะคะ top five นะคะ ลำดับที่ หนึ่งถึงห้า ถึงที่หน้าร้านสาขาเลยนะคะ อ่า อันดับที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ปตท.แพรกษานะคะ สมุทรปราการ อันดับที่สองนะคะ อยู่ที่สำโรงเหนือสมุทรปราการ อันดับที่สาม อยู่ที่เอกชัยนะคะ จอมทองกรุงเทพมหานคร อันดับที่สี่นะคะ อยู่ที่สีคิ้วนะคะ มิตรภาพสีคิ้วนะคะ นครราชสีมา และอันดับที่ห้านะคะ อยู่ที่บ้านกลางนะคะ พิษณุโลก อ่า ยกขบวนไปเลยค่ะ ทั้ง The Letter นะคะ มีกี่ท่านเอาไปหมดเลยนะคะ และเอาของรางวัลไปมอบถึงที่เลย ยังไงก็ฝากติดตามกิจกรรมพวกเราด้วยนะคะ ถ้าเห็นพวกเราขึ้นหน้าเพจเนาะ หน้าเฟซของตนเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้พวกเราด้วยค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะ ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปเนาะนะคะ สำหรับใครที่สนใจเปิดธุรกิจนะคะ อยากจะมีหน้าร้าน The Letter Post Service ที่มีบริการครบแบบนี้ เห็นไหมคะ นอกจากเราจะมีตู้ Vending Part ที่เป็นเครื่องดื่มของเครือสบายเราแล้ว เรายังมีตู้เต่าบิน ที่เป็นเมนูคาเฟ่ใช่ไหมคะ อย่างที่เราเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่ค่ะ
จะมาตั้งเพิ่มนะคะ โอ้โหมีที่ไหนนะคะ ร้านส่งพัสดุมีมีบริการครบแบบนี้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีชำระบิลนะคะ ส่งพัสดุเนาะ Orange Express Ninja Van ดี เอช แอล ไปรษณีย์ไทย อาร์ ที ที Make Sense แล้วก็ยังมีในส่วนของบริการเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนครหลวงแคปิตอล นครหลวงแคปิตอลนี้ก็คือสำหรับลูกค้าที่ต้องการสินเชื่อเงินด่วนนะคะรถสินเชื่อรถสินเชื่อการเกษตรนะคะ ก็มาติดต่อได้ที่ The Letter Post Service ภาคอีสานทั่วประเทศนะคะ ชำระบิลค่ะ ลูกค้าอยากชำระบิลด่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถ ก็มาที่ The Letter ได้เลยใช่ไหมคะอ่าและรวมไปถึงนะคะ
ใช่ ค่ะ
ในส่วนของอื่นๆค่ะ ลูกค้าอยากเปิดร้าน แต่ยังไม่มีเงินทุน ก็ทักเข้ามาติดต่อเข้ามาก่อนได้นะคะ เพราะว่าเรามีสินเชื่อให้ด้วย โอ้โห บริการครบแบบนี้นะคะ มีที่ The Letter Post Service เท่านั้นค่ะ ฝากโปรโมชั่นนะคะ เดือนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะสำหรับโปรก ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรนี้โปรพิเศษมากๆนะคะ โปรแบบโอ้โหฉีกเลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรี ฟรีอะไรบ้าง ฟรีเครดิตอีก หกร้อย บาท ฟรีป้ายไวนิลอีกนะคะ โอ้โห คุ้มมากๆเลย เท่ากับคุณลูกค้าจ่ายแบบ โอ้ เท่ากับไม่ได้จ่ายค่ะ เพราะว่าป้ายไวนิลเนี่ยก็
ใช่
ห้าร้อย แล้ว และได้เครดิตไปอีก หกร้อย บาท เท่ากับคุณลูกค้าไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะคะ รูปแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทของเรา ถ้าสนใจนะ เป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้จะเอาไปเปิดร่วมนะคะ เปิดร่วมกับร้านของชำที่ตัวเองเปิดอยู่ อ่า อาทิเช่นตอนนี้นะคะ ร้านของชำเนาะ ที่บ้านนะคะ เราเปิดแต่ถ้าเราเนี่ยเปิดร้านรับฝากพัสดุ เราก็จะดึงดูดลูกค้ามาอีก อ่า ลูกค้ามาส่งพัสดุ โอ้ยอยากกินน้ำ ซื้อน้ำ ซื้อของ
ใช่
ถูกต้องไหมคะ โอ้เห็นของอันนี้น่า น่าซื้อจังเลย ก็จะซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกิฟต์ช็อปเนาะ ร้าน ยี่สิบ บาท ทเวนตี้ โอ้โห เอาไปร่วมได้หมดเลยค่ะ จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีเครดิตคืนระบบอีก หกร้อย บาท และไม่พอแถมป้ายไวนิลไปอีก เห็นไหมคะคุณพี่ขาคุ้มมากๆเลยนะคะ ขายเสื้อผ้าอยู่ก็เอาไปเปิด เพราะว่าจะเป็นการดึงดูดอีกหนึ่งช่องทาง ดึงลูกค้านะคะ เข้ามาในร้านเราแล้วถ้าดึงเข้ามาแล้วเนี่ย ลูกค้าเห็นอะไรก็อยากได้แน่นอนนะคะ และรูปแบบต่อไปค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รูปแบบนี้ก็โอ้โหพิเศษมากๆเลยนะคะ ได้ป้ายไวนิลเนาะ ระบบการทำงานนะคะ สติกเกอร์นะคะ แล้วก็ป้ายแนะนำติดที่ร้านนะคะ สายวัดขนาด อันนี้ก็อุปกรณ์ครบเลยนะคะ รูปแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีแอดมินดูแล สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ รูปแบบต่อไป หกพันห้าร้อย บาทค่ะ อันนี้คือเป็นรูปแบบแพ็กเกจที่แนะนำเลยนะคะ รูปแบบขายดีเลยนะคะ เพราะว่าได้รับอุปกรณ์จ่ายแค่ หกพันห้าร้อย เปิดร้านได้เลยนะคะ มีเครื่องปริ้น มีระบบการทำงาน มีเครื่องชั่งให้นะคะ มีในส่วนของอ่ะสติกเกอร์ให้นะคะ ไปติดที่ร้าน มีป้ายฟิวเจอร์บอร์ด มีสายวัดขนาด และมีเสื้อพนักงานให้ด้วยนะคะ รับ wallet คืนอีกนะคะ โอ้โห แล้วก็มีประกัน พี เอ ให้ด้วยนะคะ อันนี้คือคุ้มมากเลย เพราะว่าคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่แบบไม่มีเครื่องปริ้นเนาะ ไม่มีอุปกรณ์ค่ะ แต่ว่าอุ๊ยมีโน้ตบุ๊กแล้วนะคะ พร้อมรับลูกค้าแล้ว ก็เอารูปแบบนี้ไปนะคะ รูปแบบต่อไปค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้คือ ขายดีและแนะนำนะคะ เออ ขายดีและแนะนำเลยนะคะ ตามจริงแนะนำทุกแพ็กเกจ <laughs> นะคะ อันนี้ก็ได้อุปกรณ์ครบนะคะ อันนี้คือเปิดร้านได้แบบอุปกรณ์แบบมากเลยนะคะ ครบเต็ม เต็มกว่ารูปแบบ หกพันห้าร้อย แน่นอนนะคะ ต่อไปรูปแบบ หกหมื่นห้าพัน นะคะ นี่ค่ะ เราขึ้นรูปให้นะคะ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้พิเศษมากๆค่ะ นอกจากอุปกรณ์จะเต็มแบบนี้แล้วตามภาพแล้วนะคะ ยังมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดไหนนะคะ เราไปสอนระบบถึงบ้านเลยนะคะ ถึงหน้าร้านเลยค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำอยู่เป็นเพื่อนนะคะ อยู่รับลูกค้าช่วยนะคะ จนถึงเย็นกันเลยทีเดียวนะคะ เรียนระบบไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ในวันที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เลยค่ะ และรูปแบบนะคะ อันนี้คือพิเศษแนะนำมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องเตรียมอะไร เตรียมแค่ห้องนะคะ แค่ห้องกระจกห้องเดียวเลยนะคะ นอกนั้นเดี๋ยวเราจัดส่งไปให้หมดนะคะ ยกขบวนไปหมดเลยนะคะ รูปแบบ สองแสนห้าหมื่น บาท โอ้โห รูปแบบนี้นะคะ คอมก็ได้สองชุดนะคะ เครื่องปริ้นก็สองชุด อะไรต่างๆสองชุดนะคะ เพื่อที่จะรับลูกค้าแบบ โอ้โห สองช่องทางแบบได้เต็มๆเลยนะคะ เคาน์เตอร์อะไรจัดให้ไปหมดนะคะ ลูกค้าเตรียมแค่ห้องเปล่าแค่นั้น แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ นอกนั้นเดี๋ยว The Letter Post Service นะคะ จัดส่งไปให้และก็ไปสอนระบบถึงที่หน้าร้านสาขาเลยค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ ราคาดีนะคะ เปิดร้านได้นะคะ
ใช่
สำหรับใครที่อยากนำธุรกิจไปนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะนะคะ โทรนะคะ ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ สามห้าหนึ่งหนึ่ง ไม่ติดนะคะ ลงท้ายด้วย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ทั้งสามเบอร์นะคะ หรือจะแอดไลน์ค่ะ The Letter Post นะคะ อย่าลืมเติมแอดด้านหน้านะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมีแบบโอ้โหเรื่องราวมากมายมาฝากนะคะ
ใช่
ยังไงฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ด้วยคลิปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านผมดรเทิดศักดิ์บุญทศประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทนครหลวงแคปิตอลจำกัดมหาชน เราอยากจะแนะนำท่านลูกค้าทุกท่านนะครับมาใช้บริการกับบริษัทนครหลวงแคปิตอลจำกัดมหาชน เรามีสินเชื่อให้ในการ